คลิปนี้มาแบ่งปันสูตรเทรด Blitz ของ Exnova ครับในสูตรล่อไข่ล่ามังกรนะครับวันนี้เราจะตั้งค่ากราฟแท่งเทียน 10 วินาทีนะครับแล้วก็สัญญา 10 วิด้วยนะครับ 2 ตั้งค่า SAR เป็น 0.04 และ 0.2 นะครับกราฟเขียวอยู่บน SAR ครับแล้วก็ 3 แท่งนะฮะเป็นมังกรเขียวครับใช้ pattern นี้ครับในการเทรดนะครับแต่ถ้าเป็นกราฟแดงอยู่ใต้ SAR ครับมันจะเป็นมังกรแดงครับเพื่อนครับ3แท่งนะฮะ pattern นี้ครับในการเทรดนะครับแนะนำว่าใช้ 6 ไม้เป็นต้นไปนะครับผมเอากำไรต่อไม้ที่ 100 นะฮะในการเทรดโชว์ในวันนี้นะครับมาดูครับนี่นะครับผมตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นทั้งหมด 4 ทรัพย์สินครับในการเลือกนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอนานครับมาพอดีครับเพื่อนครับ3แท่งก็ได้ 4 แท่งก็ได้นะครับเตรียมตัวฮะลงคอไม้1นะเพื่อนครับเป็นมังกรเขียวนะครับหลังจากนั้นครับเราก็เตรียมไม้2รอไว้เลยครับเพื่อนครับ10 วิเนี่ยน่าจะลงเงินทันอยู่นะฮะลองดูครับเรียบร้อย1 win แล้วนะครับคราวนี้ไปหาต่อครับเพื่อนครับว่ามันเข้าเงื่อนไขหรือเปล่าอันนี้ได้ครับเพื่อนครับเตรียมตัวฮะจัดไปไม้1ครับไม้2รอไปเลยฮะเตรียมลง put ไม้2นะเพื่อนครับเป็นมังกรเขียวนะครับลง put ไม้2นะเพื่อนครับไม้2เลยครับถ้าผิดก็ไปไม้3ต่อฮะเป็นคอนะครับเพื่อนครับอย่าลองดูครับเป็นยังไงฮะเป็นยังไงฮะไม้3ครับเพื่อนครับลงคอไปฮะ4 4 6ครับไม้4รอไว้เลยครับเพื่อนครับคราวนี้จะลง put นะฮะเรียบร้อยครับ2 win ละนะครับคราวนี้ครับยังไปได้อยู่นะเพื่อนครับสังเกตครับเป็นมังกรเขียว3แท่งนะครับเราใช้เงื่อนไขเดิมครับลงคอไม้1แล้วก็ put ไม้2นะครับเตรียมตัวฮะเรียบร้อยฮะ3 win แล้วครับรัวๆนะครับหาต่อครับเพื่อนครับได้ไหมแหม่รอบนี้ไม่ทันฮะเสียดายครับเพื่อนครับโดนตัดไปนะฮะหามังกรไปก่อนครับอย่าลองดูครับตรงนี้น่าจะได้ครับเพื่อนครับเตรียมตัวครับเนี่ยนะฮะลงคอไม้1นะครับเพื่อนครับมังกรเขียวนะครับ win ที่4ของเราครับตั้งค่าไม้2รอครับถ้าผิดก็ลง put นะฮะไม้2ครับชิวๆตามนี้ครับเป็นไงครับเป็นไงครับเรียบร้อย4 win แล้วนะครับไป win สุดท้ายครับเพื่อนครับหาต่อครับอันนี้ได้ครับได้ครับผมตั้งค่าไว้เลยฮะไม้1ครับแม่นะครับมัน3แท่งก็จริงครับแต่ว่าอันนี้เราได้เปรียบนะครับเพื่อนครับได้เปรียบนะฮะได้เปรียบครับเป็นไงฮะจบหรือเปล่าเรียบร้อยฮะ5 win ละขอแถมอีกสักรอบแล้วกันนะครับรอบที่5เมื่อกี้นี้มันดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับตัวนี้มาครับมังกรแดงครับ3แท่งครับมาไหมฮะมาไหมฮะรอครับรอครับถ้ารอบนี้ได้เข้าครับเข้าก็คือเข้าออเดอร์เลยนะฮะไม่ได้ครับมังกรแดงจะมาไหมครับมาแล้วฮะ3แท่งครับลง put ไปเลยครับไม้2เตรียมลงคอนะครับครับเป็นไงครับเป็นไงครับได้เลยไหมไม่ได้แน่ครับไม้2เลยครับตั้งไม้3รอไปเลยนะครับเพื่อนครับคราวนี้เราจะลง put นะฮะในไม้3นะครับเพื่อนครับเป็นไงฮะต้องไปไม้3ไหมครับไม้3ครับคราวนี้เราก็ไปไม้4ต่อเลยนะครับเพื่อนครับตั้งค่ารอไว้ครับ915ครับเป็นไงครับไม่เป็นไรฮะไม้4ครับแล้วก็เซตไม้5รอครับ1878นะครับ1878ครับลองดูครับได้เลยหรือเปล่าเรียบร้อยครับไม่ต้องไปแล้วครับไม้4เองครับโอเคครับเพื่อนครับลองทดสอบดูนะฮะแนะนำว่าใช้เป็นเชื้อลองทดสอบก่อนนะครับ